วันนี้ไม้กันสั่นอันละห้าร้อยบาทอ่ะขอหน่อยนี่นะพวกคุณก็ไปสรรหาซื้อกันมานะแล้วก็จะบอกให้เลยนะว่าอันนี้เนี่ยมันมีกันสั่นอยู่แกนเดียวเออมันก็ใส่กับมือถือได้แล้วมันเป็นแนวตั้งได้นะแล้วก็เป็นแนวนอนได้ด้วยในเวลาเดียวกันเข้าใจใช่ไหมเออเห็นไหมเปลี่ยนได้แบบนี้แต่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าไอ้ห้าร้อยบาทเนี่ยมันทำได้ดีจริงหรือไม่นี่ปลอมเป็นคนจีนหน่อย ไปดูกัน และนี่ก็คือการใช้ไม้กันสั่นนะคะบวกกับความเสถียรวิดีโอของ Samsung ก็คือง่ายๆกล้องหน้าของ Samsung เนี่ยเวลาการสั่นเนี่ยมันกันได้ดีทีเดียวแต่มันจะค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรมันแคบเนาะไอ้เรายืดออกมาเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะคะแบบนี้เลยอันนี้คือแบบที่เราเปิดกันสั่นนะเดี๋ยวเราจะปิดกันสั่นให้ดูแล้วก็ใช้ไม้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนี่คือการปิดกันสั่นเรียบร้อยนะคะก็คือตอนนี้ไม่มีการสั่นวิดีโอแล้วแล้วเราก็ใช้ไม้กันสั่นอยู่นะคะ ลักษณะของมันก็คือมันก็ดูเหมือนจะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้คาดหวังได้เท่าสามแกนหรอกนะพวกเธอก็อย่าไปคิดว่าโอ้โหมันจะดีเท่าสามแกนได้เลยผมผมซื้อห้าร้อยก็พอจะไปซื้อแบบพันสองพันสามพันทำไมมันไม่มีทางสู้ได้นะคะก็คือเอาง่ายๆเป็นไม้เซลฟี่ที่ทำไม ดีกว่าไม่มีอยู่ระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะคะอืม งั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไปวิ่งนะคะวิ่งแบบที่ใช้ไอเนี่ยกับไม่ใช้ไปดูภาพเปรียบเทียบกันไปวิ่ง go อันนี้วิ่งด้วยไม้กันสั่นนะ วิ่ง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  วิ่งแบบไม้กันสั่น เออแล้วมันดูดีนะดูดีนะ อ่ะอันนี้วิ่งนะแบบไม่มีไม้กันสั่นนี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ดึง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  ดึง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 อันนี้วิ่งแบบไม่มีไม้กันสั่น อ่าอันนี้นะจะเป็นแบบที่มีไม้อยู่นะจ๊ะนี่ มีไม้นะคืออันนี้เดินเร็วนะค่อนข้างเร็ว เดินค่อนข้างเร็วเดินค่อนข้างเร็ว อ่า อันนี้จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่านะ ไม่มีไม้กันสั่นนี่นะลักษณะของก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เออต่างไหมดูกันเอาเองนะ สำหรับตัวนี้นะก็มาดูกันใกล้ๆก่อนละกันคือราคาของเขาอยู่ที่ห้าร้อยบาทใช่ไหม Gimbal Stabilizer รุ่น แอล ศูนย์ แปด เนี่ยคือถ้าเรามองเป็น Gimbal เนี่ยเราว่าอาจจะไม่ได้คุ้มเพราะมันไม่ได้ทำหน้าที่มันได้แบบ gimbal แบบการสั่นได้ขนาดนั้นแต่ถ้ามองเป็นไม้เซลฟี่ที่พกพาง่ายนะคะแล้วก็เป็นแบบการรักษาระดับก็คือไม่ให้กล้องมันเอียงไปเอียงมาเวลาเราถือไม้เซลฟี่เนี่ยถ้ามันไม่มีตัว gimbal ที่เอาไว้รักษาระดับเนี่ยมันจะเอียงไปเอียงมาถูกต้องไหมอันเนี้ยมันก็คือจะช่วยรักษาให้ภาพเราเนี่ยมันนิ่งเป็นเป็นแนวอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบเอาไปวิ่งแล้วก็แบบโอ้การสั่นได้จะไม่ใช่แบบนั้นนะคะตัวนี้ถ้าเราดูจากด้านข้างจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นแบบพวกแบบเออ smart stable ของเขาเนี่ยคือไม่เอียงซ้ายเอียงขวาประมาณนี้นะคะเป็น tripod ได้ก็คือวางพื้นได้วางโต๊ะได้นะคะอลูมิเนียม rod ก็คือตรงแกนเขาเป็นอลูมิเนียมนะคะแล้วก็มี wireless remote ให้กับเราคือพื้นฐานมันคือไม้เซลฟี่เลยแหละเนี่ยค่ะเหมือนไม้เซลฟี่ที่เราเห็นชาวจีนเนี่ยใช้กันเลยก็ว่าได้ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะแล้วก็ลักษณะของเขาเนี่ยตัวนี้นะคะคือ wireless remote นะคะก็คือเอาไว้กดเซลฟี่ได้ก็คือต่อบลูทูธเข้าไปเข้าใจใช่ไหมทีนี้มันต่างจากไม้เซลฟี่ทั่วไปยังไงเราจะไม่ดูนะคะขั้นแรกเราเปิดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ใส่มือถือเนี่ยเข้าไปแบบนี้อ่ะ พอเราใส่มือถือเข้าไปแบบนี้ปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมีการตกลงใช่ไหมครับเพราะว่าเขาต้องการการที่จะเซตระดับได้นะคะตัวนี้จะมีปุ่ม power อยู่มุมนี้เห็นไหมคะเรากดเขาค้างไว้แป๊บหนึ่งนะคะเขาจะเปิดตัวเองขึ้นมาอ่ะมันจะขึ้นไฟสีเขียวหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะรักษาระดับแบบ leveling ให้กับเราแบบนี้เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ดังนั้นอันเนี้ยคือการรักษาระดับไม่ให้กล้องเอียงเฉยๆมันไม่ได้กันสั่นได้แบบนั้นเข้าใจใช่ไหมคราวนี้ถ้าเรากดปุ่มไอ้เมื่อกี้ที่เปิดเนี่ยหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งนะมันจะเปลี่ยนเป็นแนวนอนให้กับเราแต่สังเกตไหมว่าถ้าเกิดว่าคุณดึง balance ไม่เท่ากันเนี่ยมันก็จะมีความเอียงนิดนึงนะคะเราอาจจะต้องขยับน้องเขาหน่อยนะคะแต่ว่าต้องเข้าใจว่าส่วนใหญ่คนจะทำปุ่มเนี่ยไว้ตรงกลางกันนั้นมันก็พอจะเลี่ยงปุ่มได้ถ้าเราไปทับปุ่มเนี่ยปุ่ม power อาจจะถูกกดค้างตลอดได้นะคะอ่ะเวลาเราถ่ายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลักษณะเขาคือการ leveling เห็นไหม คือการรักษาไว้ไม่ให้มันเอียงมากเกินไปนะคะพอจะช่วยได้อยู่ระดับที่น่าพอใจพอสมมุติว่าเราเราถ่ายวิดีโออย่างที่เราได้เห็นตัวอย่างกันไปตอนแรกเนี่ยจะเห็นว่าตอนที่เราถ่ายกล้องหน้าเนี่ยมันไม่มีการเอียงซ้ายเอียงขวาเลยนะคะมันมีการช่วยในตรงนี้ให้กับเราเนี่ยสามารถที่จะถ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะแบบนี้นะทุกคนเห็นไหมเวลาที่เราเอียงเห็นไหมเขาจะรักษาภาพไว้ได้เห็นไหมนี่คือแกนเดียวเห็นปะ เห็นปะเขาจะไม่ให้เราเอียงแบบทะแยงซ้ายทะแยงขวาหลักๆของมันนะคือเท่านี้เพราะมันมีการการสั่นแกนเดียวเท่านั้นเองดังนั้นเราต้องพึ่งการสั่นของตัวมือถือเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวเข้าใจใช่ไหมคะอ่าเข้าใจเนาะคราวนี้เราปิดเขาได้นะคะเราก็ปิด เรากดค้างไว้ นะคะก็ปิดไปมันก็จะตกลงแงกแบบนี้อ่าทีนี้ไม่มีปุ่มล็อกอยู่นะคะปุ่มล็อกด้านหลังเนี่ยก็คือว่าสมมุติว่าแกนมันเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะสมมุติว่าแกนเป็นอย่างนี้นะเราก็ล็อกเขานิดนึงนะคะเขาจะขยับไม่ได้เห็นปะเนี่ยเห็นปะเขาจะเขาจะไปไหนไม่ได้แต่ว่าถ้าเรามือดันนิดนึงเนี่ยมันไปเห็นปะเออแต่ไม่ควรทำบ่อยๆนะมันจะเสียได้เราพูดให้ฟังเฉยๆว่าถ้าเราปลดล็อกเนี่ยเขาก็จะหมุนติ้ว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 แบบนี้เลยแต่ถ้าเราล็อกเขาไว้ กึกอ่ะอย่างนี้ก็ใช้ได้ก็สมมุติว่าเราตั้งอ่ะตั้งแบบไม่ต้องใช้ leveling ก็คือเราตั้งอยู่กับโต๊ะอย่างเงี้ยเราก็ใช้ตัวล็อกได้เข้าใจใช่ไหมเราก็กางเขาเพราะเขาเป็น tripod ได้ด้วยอันนี้ก็คือในกรณีที่เราเนี่ยไม่ได้เปิดอันเนี้ยเราไม่ได้ power เขานะคะเราก็สามารถล็อกข้างหลังให้เขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้ได้เห็นปะก็ไม่จำเป็นว่าโอ้แบตหมดก็ใช้ไม่ได้เลยหรือเปล่าไม่เป็นไรเรามีตัวข้างหลังเนี่ยล็อกเอาไว้แบบนี้นะคะเรียบร้อยพอเราล็อกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะคะอันนี้ไม่ได้เปิดนะไม่ได้เปิดตัว gimbal ตัวแกนเดียวไว้ดังนั้นเราสามารถประยุกต์ใช้แบบนี้ได้นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราปลดเนี่ยเวลาเราหมุนอย่างนี้นะคะก็จะสามารถขยับเขาได้ว่าจะให้แบบทิ่มหน้าทิ่มลง นะคะข้อดีของมันก็คือว่ามันเป็นตำแหน่งที่ถ้าเกิดว่าเราวางจากบนโต๊ะเนี่ยใครที่แบบโอ้พี่หนูแบบอยากให้มันสูงขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยเราก็ดึงเขาขึ้นมาแล้วเราก็กดกล้องเขาลงได้ตามแบบสาวๆใช่ไหมเออสาวๆก็จะชอบแบบเนี้ยเป็นต้นเข้าใจใช่ไหมคะดังนั้นอันเนี้ยประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเลยนะหลายอย่างเลยถามว่าห้าร้อยคุ้มไหมสำหรับเราคุ้มแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราซื้อเข้ามาเนี่ยเพื่อเป็นการรักษาระดับมากกว่าการเอามากันสั่นเป็นจริงเป็นจังดังนั้นถ้าคุณมีมือถือที่กันสั่นไม่ดีไม่มี โอ ไอ เอส กันสั่นที่ดีไม่มี อี ไอ เอส ที่ดีใช้ตัวนี้ก็จะไม่ช่วยอะไรมากมายนะเข้าใจใช่ไหมคะดังนั้นมันต้องมีมือถือที่กันสั่นได้ดีด้วยดังนั้นหน้าที่ของมันประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะได้กันสั่นที่มันดีจริงๆนะคะคุณต้องไปซื้อ gimbal ที่เป็นแบบสามแกนมาแล้วราคาของเขาก็จะไม่ใช่ห้าร้อยแล้วมันก็จะขึ้นไปเป็น สอง องพันเก้าร้อย สามพันเก้าร้อย สี่พันเก้าร้อย แล้วแต่เลยนะคะแล้วก็ตอนเก็บของเขาเนี่ยคือมันมีข้อดีด้วยคือมันพับได้นะคะอย่าลืมบิดตรงนี้หน่อยนะคะเพื่อให้เขาเก็บได้ง่ายขึ้นอย่าไปฝืนเขาเยอะถ้าฝืนเขาเยอะเนี่ยเราว่าวันหนึ่งเกลียวมันจะหวานแล้วก็จะใช้ไม่ได้นะคะน้ำหนักต้องบอกเลยว่าไม่หนักเลยนะไม่หนักเลยค่อนข้างที่จะใช้คำว่าเบาได้เลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่าติดนิดนึงจริงๆจุดพิจารณาคือหัวชาร์จยังคงเป็น micro ยู เอส บี อยู่อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะโบราณและหาสายยากแล้วจริงๆในกล่องเนี่ยเขามีแถมสายมาให้แหละแต่ถามว่ามันมันไม่ควรจะเป็นอันนี้แล้วไหมใช่มันไม่ควรจะเป็น micro ยู เอส บี แล้วอย่างน้อยมันควรจะเป็น Type C ได้แล้วมากกว่าจริงปะเออในลักษณะแบบนี้เนาะที่ไว้เท่านี้นะสำหรับ Gimbal Stabilizer นะครับแบบแกนเดียว แอล ศูนย์ แปด เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกค่ะ อ่ะเดี๋ยวสรุปให้นะโยนมานี่นะคะทุกคนไอตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันห้าร้อยบาทนะเราก็อยากบอกทุกคนว่าอย่าไปคาดหวังอะไรเวอร์วังมากมายนะก็ดีกว่าการซื้อไม้เซลฟี่ที่เวลาเราไปซื้อตามท่องเที่ยวนิดนึงวันนี้ท่องเที่ยวว่าขายกันสามร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมก็จะมีการสั่นช่วยระดับหนึ่งแต่สำหรับเรานะแล้วมันช่วยได้แค่นิดเดียวเท่านั้นเองสุดท้ายแล้วถ้าโทรศัพท์คุณดีอยู่แล้วเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะมากๆอยู่แล้วนะคะแต่ปัญหาของกล้องหน้าซัมซุงหรือว่าหลายๆยี่ห้อก็คือว่าเวลาเราเปิดกันสั่นวิดีโอพวกเนี้ยกล้องมันจะ crop เข้าไปใช่ปะดังนั้นการมีสิ่งนี้เนี่ยก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วกันนะอ่ะห้าร้อยบาทใครอยากได้ก็ไปตามกันนะคะเดี๋ยวเราดูทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลย